สวัสดีครับ
นี่ครับ
วันนี้มาใคร
มาพี่ชายครับ
พี่ชาย พี่ชายชื่ออะไรในหัวชื่ออะไรฮะ
ชื่อประสงค์ครับ
โอ้ประสงค์ <laughs> ประสงค์เลยโอ้สิงห์ดำแน่นอนมากนะพี่ชายหล่อมากเลยปีนี้
ครับผม
โอ้พี่ชายพี่ชายพี่ชายช่วยบอกน้องชายซ้อมมากี่วันละ ซ้อมดีไหมซ้อมดีไหม
ก็พอใช้ได้
พอใช้ได้เอาแค่พอใช้ได้นะโอ้โหถ่อมตัวจริง ๆ เลย โอ้เป็นไงสิงห์ดำซ้อมกี่วันลูก
ก็ประมาณเก็บตัวอยู่ประมาณ2-3 อาทิตย์ครับ
2-3 อาทิตย์
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงดีไหม
ก็ เต็มที่ครับ
น้ำหนักเป็นยังไง
น้ำหนักเกินปอนด์ครับ
เกินปอนด์หนึ่งทำมาลดโอ้ไม่เคยเจอคู่ต่อสู้มาก่อนนะ
ครับผม
ฝรั่งเขาอันตรายนะเตรียมอะไรมาบ้างอะ
แข้งซ้ายอย่างเดียวครับ
แข้งซ้ายโอ้ภาษามวยเรียกอะไร
ซ้ายยาวๆ
ซ้ายยาวๆหรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกตีนซ้ายใช่ไหม
ครับผม
เออโอเค วันนี้ฝากอะไรถึงคู่ต่อสู้หน่อยสิ
ก็ ไม่ต้องฝากอะไรเยอะครับมีแต่แข้งซ้ายอย่างเดียว
มีแต่แข้งซ้ายมาฝาก
ครับผม
ของฝากจากไหน
ของฝากจากสุราษฎร์ครับ
โอ้ <laughs> จากสุราษฎร์โอเค ฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน โอเค มั่นใจไหมพี่
มั่นใจครับ
มั่นใจ มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
โอเค สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ โอ้โห นี่สองสีพี่น้องนะครับ